สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูพงศกรอีกครั้งหนึ่ง ในรายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของประโยคนะครับ ประโยคหมายถึงถ้อยคำที่มีใจความสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ เราไปดูส่วนประกอบของประโยคกันก่อนนะครับ ส่วนประกอบของประโยคก็ประกอบด้วยภาคประธานนะครับ ซึ่งหมายถึง ผู้แสดงอาการนั่นเอง แล้วก็ภาคแสดงนะครับ หมายถึงส่วนแสดงอาการ ซึ่งประโยคนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนประกอบไปด้วย ประธานบวกกับกริยานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แบบที่ 2 ประโยค 3 ส่วนครับ ประโยค 3 ส่วนประกอบไปด้วย ประธาน บวกกับกริยา แล้วก็บวกกับกรรมนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันต่อนะดูตัวอย่างประโยคนะครับ เด็กๆหัวเราะเสียงดัง เราช่วยกันตอบสิครับว่าประโยคนี้เป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนครับ ดูนะครับ เด็กๆเป็นประธานใช่ไหมครับ เป็นภาคประธานนะครับ หัวเราะเสียงดังเป็นภาคแสดง ทีนี้นะครับ จะปรากฏว่าคำกริยาเนี่ยก็คือคำว่าหัวเราะนะครับ ส่วนคำว่าเสียงดังทำหน้าที่เป็นคำขยายกริยานะครับ ต่อไปนะครับ แม่และลูกรดน้ำต้นไม้ ส่วนไหนเป็นส่วนประธานครับ ภาคประธานคำว่าแม่และลูกนะครับ ประธานจะมีกี่คนก็ได้นะครับ 1 คน 2 คน 3 คนนะครับ กริยาครับ กริยาคือคำว่าอะไรครับ รดน้ำนะครับ แล้วก็มีคำว่ากรรมนะครับ กรรมก็คือต้นไม้นั่นเองนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้เป็นประโยคกี่ส่วนครับ เป็นประโยค3ส่วนนะครับ ประกอบไปด้วย ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะครับ ต่อไปนะครับ พี่ต่อร้องเพลงเพราะ ตรงนี้เป็นประโยคกี่ส่วนครับ มาช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ประธานก็คือพี่ต่อใช่ไหมครับ ภาคแสดงก็คือ ร้องเพลง แล้วก็มีคำว่าเพราะด้วยนะครับเพราะทำหน้าที่ขยายคำว่าร้องเพลง ซึ่ง ในที่นี้ไม่มีกรรมแสดงว่าเป็นประโยค2ส่วนนะครับ ไปนะครับ ฟ้าและป้องอ่านหนังสือ ฟ้าและป้องเป็นประธานใช่ไหมครับ อ่านเป็นกริยา ส่วนหนังสือเป็นกรรมใช่ไหมครับ สรุปแล้วเป็นประโยค3ส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ แมวลายจับหนู ตรงนี้มีข้อสังเกตตรงไหนครับ ประธานของเรา นะครับ มีส่วนขยายด้วยก็คือคำว่าลาย ต่อไปนะครับภาคแสดง คำกริยาคือคำว่าจับใช่ไหมครับ แล้วก็มีกรรมด้วยคือคำว่าหนู แสดงว่าเป็นประโยค3ส่วนนะครับ ต่อไปนะครับมาดูตาราง ตัวอย่างกันอีกนิดนึงนะครับนักเรียนดูนะครับ นักเรียนสังเกต คุณครูจะแบ่งตารางออกเป็น2ภาคคือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะครับ ในส่วนของภาคประธานนั้นก็จะประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกริยา กรรม ขยายกริยาแล้วก็ขยายกรรมนะครับ ประโยคที่1นะครับนักเรียนดูเด็กๆคุย ประธานก็คือเด็กๆกริยาก็คือคำว่าคุย ไม่มีกรรมนะครับไม่มีกรรมแสดงว่าข้อ1เป็นประโยค2ส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ ประโยคที่2เด็กๆชั้นอนุบาลคุยเสียงดัง เด็กๆเป็นประธาน คำว่าชั้นอนุบาลเป็นขยายประธาน นะครับ คำกริยาคือคำว่าคุย แล้วก็มีบทขยายกริยาคือคำว่าเสียงดัง ขยายคำว่าคุยนั่นเอง ไม่มีกรรมนะครับ แสดงว่าเป็นประโยค2ส่วนเช่นกันนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ มาลีแต่งกล มาลีเป็นประธาน แต่งเป็นกริยา กลอนเป็นกรรม ในประโยคนี้ไม่มีส่วนขยายนะครับ แต่ว่ามีประธานกริยากรรมครบเลยนะครับ แสดงว่าเป็นประโยค3ส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ4 โครงสร้างประโยคคล้ายๆกับข้อ3นะ แต่จะเพิ่มอะไรขึ้นมาก็คือเพิ่มส่วนขยายประธานนะ นักเรียนดู มาลีนักเรียนชั้นม.3 เห็นไหม นักเรียนชั้นม.3 ขยายประธาน แต่งเป็นคำกริยา กลอนเป็นกรรม เก่ง เก่งเป็นส่วนขยายกริยา ก็คือขยายคำว่าแต่งนั่นเอง แต่งเก่งไงนะ แล้วก็สุภาพ สุภาพเป็นส่วนขยายคำว่ากลอนนั่นเอง เพราะว่ากลอนนั้นมีหลายประเภทนะ ต่อไปข้อ5นะครับ คนแก่ข้ามถนนไม่ได้ ประธานคือคน ขยายประธานคือคำว่าแก่ คนเรามีหลายประเภทใช่ไหมครับ คนแก่ คนหนุ่ม คนพิการ คนตาบอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปคำว่ากริยานะครับ คำกริยาก็คือคำว่าข้าม กรรมก็คือถนน บทขยายกริยาก็คือไม่ได้ ก็คือข้ามไม่ได้ ตรงนี้เป็นประโยค3ส่วนเช่นกัน ต้องเรียนดูตารางมันอาจจะไม่ตรงกับประโยคนะครับ บรรทัดไม่ตรงกัน คุณครูขออภัยด้วยนะครับ ข้อ6 คนขยันทำงานต่างๆเร็ว คำว่าคนเป็นประธาน ขยัน ขยายคำว่าคนนะครับ คำกริยาคำว่าทำ ส่วนคำว่างานเป็นกรรมนะครับ คำว่าเร็วเนี่ย ขยายกริยา ต่างๆ ขยายคำว่างานเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นประโยค3ส่วนเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นตารางแยกนะ แยกส่วนประกอบของประโยคนะ สรุปแล้วนะครับ จากตัวอย่างทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่าประโยคมีส่วนประกอบคือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ทีนี้ภาคแสดงนั้นเป็นกริยา อาจจะมีกรรมก็ได้หรือไม่มีกรรมก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามารู้จัก ส่วนประกอบของประโยคไปแล้วนะครับ เราก็มารู้จัก ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารบ้างนะครับ เราสื่อสารทุกวันนี้นะครับ เราพูดกันทุกวันนี้ เราเคยรู้หรือเปล่าว่าเราใช้ ประโยคในการสื่อสารประเภทใด หรือว่าใช้ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ไปดูนะครับประโยคที่เราใช้ในการพูดหรือเขียนสื่อสาร มี4ลักษณะนะครับ ดูนะครับ ลักษณะแรกคือประโยคบอกเล่านะครับ ก็เป็นประโยคที่บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ประโยคที่2คือประโยคคำถามนะครับ ก็จะเป็นประโยคที่ใช้ถามนะครับ จะมีคำสำคัญในประโยค เช่นคำว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ประโยคที่3คือประโยคปฏิเสธ ก็เป็นประโยคบอกเล่าชนิดหนึ่ง แต่ว่ามีเนื้อหาที่ เนื้อความที่เป็นลักษณะของการปฏิเสธ ซึ่งจะมีคำสำคัญ เช่นคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ประโยคสุดท้ายคือประโยคคำสั่ง เป็นประโยคที่สั่งหรือว่าห้ามไม่ให้ทำ ก็จะมีคำสำคัญ เช่นคำว่าอย่า คำว่าห้าม เป็นต้นนะครับ เราไปดูตัวอย่างประโยคนะครับ ดูสิ ป้าจุดื่มกาแฟ ตรงนี้เป็นประโยคอะไรครับนักเรียน เป็นประโยค บอกเล่านะครับ ต่อไปนะครับ ใครดื่มกาแฟ มีคำสำคัญคือว่าใครใช่ไหม แสดงว่าเป็นประโยค คำถามนะครับ ต่อไปนะครับ ป้าจุไม่ดื่มกาแฟ มีคำสำคัญก็คือคำว่าไม่เห็นไหม แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ต่อไปนะครับ ใครเคาะประตู คำว่าใคร แสดงว่าเป็นประโยคคำถาม พี่ไม่ได้เคาะประตู มีคำว่าไม่ได้ แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธ ห้ามเคาะประตู คำว่าห้ามนะครับ เป็นประโยคอะไรครับ ประโยคคำสั่งนะครับ ต่อไปนะครับ บุหรี่มีโทษต่อร่างกาย มีคำลักษณะเด่นอะไรไหม ไม่มีแสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ พ่อไม่สูบบุหรี่มีคำว่าไม่แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธ ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ คำว่าห้ามก็แสดงว่าเป็นประโยคคำสั่งนะครับ ต่อไปนะครับ ดอกกุหลาบมีกลิ่นหอม เป็นประโยค บอกเล่านะครับ ใครดมดอกกุหลาบ เป็นประโยคคำสั่ง น้อยไม่ชอบดอกกุหลาบเป็นประโยคปฏิเสธ แมวชอบกินปลา เป็นประโยคบอกเล่า ทำไมแมวชอบกินปลา เป็นประโยคคำถาม อย่าให้อาหารแมวเป็นประโยคคำสั่งครับ ต่อไปนะครับไปดูหลักในการแต่งประโยค หลักที่ใช้ในการแต่งประโยคนะครับ นะข้อแรกก็คือเลือกใช้คำให้ถูกต้องตรงตามความหมาย ใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ใช้ลักษณะนามให้ถูกต้อง ข้อ2นะครับใช้ถ้อยคำสำนวนที่ชัดเจนถูกต้อง ตามที่ต้องการสื่อสาร ไม่ใช้ถ้อยคำกำกวม ข้อ 3 แต่งประโยคให้มีส่วนประกอบของประโยค ครบทั้งภาคประธานและภาคแสดง เมื่อกี้เราเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมครับภาคประธานประกอบด้วยประธานภาคแสดงประกอบด้วยกริยาและก็กรรมนะครับ แบ่งเป็นประโยค2ส่วนและ3ส่วน นะ2ส่วนก็มีแค่ประธานกับกริยา3ส่วนก็ประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมครับ แล้วก็นักเรียนก็สามารถเติมส่วนขยายไปได้ นะในส่วนประกอบทั้ง3เลยนะครับจะขยายประธานก็ได้ขยายกริยาก็ได้ หรือว่าขยายกรรมก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายเรียงลำดับคำในประโยคให้ถูกต้อง นะ ประธานกริยากรรมใช่ไหมครับเรียงลำดับตามนี้ก็คืออย่างตัวอย่างฉันกินปลาเห็นไหมฉันเป็นประธานกินเป็นกริยาปลาเป็นกรรม นะ อย่าไปเรียงกินฉันปลานี่ฟังไม่เป็นประโยคนะครับ นะทำให้การสื่อสารเราผิดพลาดได้ เราเรียนรู้กันแล้วเรามาแข่งกันตอบคำถาม นะ จากประโยคต่อไปนี้นะว่า ประโยคไหนเป็นยังไงนะครับ เอานะครับดูข้อแรกนะครับ ประโยคไหนใครบอกเล่า เขากำลังถามพวกเราว่า ข้อไหนเป็นประโยคบอกเล่านะครับ เราไปดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อแรกนะครับ พัดลมราคาเท่าไหร่ มีคำว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับแสดงว่าเป็นประโยคคำถาม เปิดพัดลมสิ คำว่าสิเนี่ยแสดงว่า เป็นประโยคที่ออกไปในทางของคำสั่งใช่ไหมครับ พัดลมพัดแรงมาก อันนี้ไม่มีลักษณะคำลักษณะสำคัญเลย แสดงว่า ข้อ3ใช่ไหมครับที่เป็นประโยคบอกเล่านะครับ ไปนะครับไปดูข้อต่อไป ประโยคไหนใครถามไถ่ แสดงว่าเขากำลังถามเราว่าข้อไหนเป็นประโยคคำถาม ข้อแรกวันนี้แม่ไปตลาด ข้อที่2ผักบุ้งกำละกี่บาท ข้อที่3แม่ไม่ได้ซื้อผลไม้ ข้อแรกนะครับวันนี้แม่ไปตลาด นักเรียนจะสังเกตว่าไม่มีคำ ที่ให้เราสังเกตเลยแสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่า ข้อที่2ผักบุ้งกำละกี่บาท คำว่ากี่บาทนี่แสดงถึงประโยคคำถามใช่ไหมครับ ส่วนข้อ3แม่ไม่ได้ซื้อผลไม้นะครับคำว่าไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธ ฉะนั้นแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2นะครับ ไปนะครับประโยคไหนใครปฏิเสธ ข้อ1คนตั้งใจเรียนจะสอบได้ ข้อที่2ฉันไม่อยากทำข้อสอบ ข้อที่3ใครจะช่วยติวฉันบ้าง สังเกตง่ายๆเลยคำว่าไม่ใช่ไหมครับ ฉันไม่อยากทำข้อสอบ ข้อ2นะครับ ส่วนข้อ1คนตั้งใจเรียนจะสอบได้อันนี้เป็นประโยค บอกเล่านะครับ ใครจะช่วยติวฉันบ้างคำว่าใคร แสดงว่าเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ประโยคไหนใครออกคำสั่งแสดงว่าเขาถามว่าข้อไหนเป็นประโยคคำสั่งนะครับข้อแรก ห้ามให้อาหารสัตว์ ข้อที่2สวนสัตว์มีสัตว์มากมาย ข้อที่3ฉันจะซื้อตั๋วเข้าชมสวนสัตว์ได้ที่ไหน คำสั่งน่าจะเป็นข้อ1ใช่ไหมครับมีคำว่าห้าม เป็น คำสำคัญนะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ในเรื่องของส่วนประกอบของประโยค แล้วก็ประโยคสื่อสาร ตลอดจนการแต่งประโยคนะครับ ต่อไปคุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียน ซึ่ง งานนี้ก็คุณครูได้มอบให้นักเรียนไปแล้วนะครับ เป็นใบงาน ตามแบบประเมินตามตัวชี้วัดนะครับ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมภาษาไทย หรือว่าของวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนั่นเอง นะคุณครูใส่แฟ้มไปให้นักเรียนแล้ว ให้นักเรียนเปิดหน้านี้นะครับ หน้านี้คุณครูไม่ได้ใส่หมายเลขหน้าไว้ ให้นักเรียนดูภาพประกอบก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นคำชี้แจงนะเขาบอกว่าให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของประโยคต่อไปนี้ นะเมื่อกี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว มีตารางยกตัวอย่างให้พวกเราด้วยนักเรียนลองไปเปิดย้อนดูนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม ให้นักเรียนแยกประโยคดังด้านซ้ายมือนะครับ เอามาใส่ ในช่องของ ประธานขยายประธานกริยาขยายกริยากรรมขยายกรรมนะ ดูซิว่าข้อไหนมันเป็นประโยค2ส่วนประโยค3ส่วน นะแล้วก็เดี๋ยวถ้านักเรียนส่งใบงานกลับคืนมาเมื่อไหร่ครับคุณครูก็จะได้ตรวจให้คะแนนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ